สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับการรีวิวเคสของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Bangna Shop อีกครั้งนะครับผม เอ่อวันนี้ จะมารีวิวเคสของเครื่อง Sony Xperia Z สอง นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผมเอ่อวันนี้เป็นเคสแบรนด์ Capdase นะครับผม รุ่น Carapace Jacket นะครับ นี่เป็นหน้าตาแพ็กเกจนะครับ มาดูข้างในกันนะครับผม เคสรุ่นนี้จะมี ฟิล์มกันรอยแถมให้หนึ่งใบยี่ห้อ Capdase นะครับผมจะอยู่ในกล่อง แพ็กเกจนะครับ นี่นะครับฟิล์มกันรอยจะอยู่ด้านใน แบบนี้นะครับผม ก็ ในกล่องจะมีคู่มือวิธีการติด มาให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับผม โอเคเราก็มาดูตัวเคสกันนะครับ ตัวเคสตัวนี้ เป็นเคส แบบผิวด้านนะครับ ก็คือคุณสมบัติค่อนข้างบาง ยืดหยุ่นได้นิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใส่กับตัวเครื่อง Z สอง แล้วจะกระชับเข้ารูปพอดีนะครับ ก็ผิวจะออกด้านๆนะครับ จับกระชับมือนะครับผม ก็เคสรุ่นนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 Bangna Shop ดอท คอม ก็สามารถ ที่จะสั่งซื้อและติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 Bangna Shop โดยตรงได้เลย หรือว่าคลิกตามลิงก์ใต้วิดีโอของ YouTube ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอจบ ในการรีวิวสินค้า แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ